สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูแอปทำ wallpaper น่ารักน่ารักกันค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นแอปฟรีด้วยนะคะ ชื่อว่าแอป Deco Studio ค่ะ ขั้นแรกเนี่ยก็ไปโหลดแอปที่ App Store นะคะ พิมพ์ว่า Deco Studio ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พิมพ์แล้วก็กด Search นะคะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปน้องหมีบาวแบบนี้นะคะ หลังจากโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแอปจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็ให้เราไปที่เครื่องหมายบวกตรงกลางค่ะ จะมี wallpaper น่ารักน่ารักให้เลือกเยอะเลยนะคะ แต่คราวนี้ปอจะเลือกเป็นแนวตั้งค่ะ ปอจะเลือกที่ mobile ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เลือกลายที่เราชอบได้เลยนะคะ คราวนี้ปอจะเลือกเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายบอลลูนกระป๋องนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัวสติกเกอร์พื้นหลังเลยค่ะ เดี๋ยวปอจะทำให้ดูนะคะ อย่างตัวสติกเกอร์เราก็กดเข้าไปที่สติกเกอร์แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถปรับสติกเกอร์ให้เล็กใหญ่แล้วก็เลื่อนหรือว่าจะลบเลยก็ได้นะคะ ปอจะปรับเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Done นะคะ จากนั้นปอจะเปลี่ยนสี background ค่ะ ก็กดไปที่ background แล้วก็เลือกสีนะคะปอจะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนแล้วกันค่ะ เลือกเป็นสีนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กด Done ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายขวาบน save ได้เลยค่ะ กด Image Download นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้รูปที่เซฟก็จะอยู่ในอัลบั้มของเราแล้วนะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งเป็น wallpaper ได้เลยนะคะ กดเครื่องหมายบนซ้ายค่ะ แล้วก็เลือก use as wallpaper นะคะ แล้วก็จัดให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการค่ะ ไว้จะจัดไว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กด set ค่ะ แล้วก็ set home screen นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้เราก็ได้ wallpaper น่ารักน่ารักมาใช้แล้วนะคะ นอกจาก wallpaper แล้วเนี่ยก็ยังมีตัว widget ด้วยค่ะ วิธีก็คือกดหน้าจอค้างเอาไว้นะคะ กดเครื่องหมายบวกมุมบนซ้ายค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ widget ว่า Deco นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลือกขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็น widget แบตเตอรี่แบบนี้นะคะ เราก็กด add widget ค่ะ มีให้เลือกหลายลายนะคะ วิธีเปลี่ยนลายเราก็กดเข้าไปที่ตัว widget แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ มีให้เลือกหลายแบบ เราจะเลือกเป็นมินินี้อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวการ์ตูนอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็กด Done นะคะ เท่านี้เราก็ได้ widget น่ารักน่ารักมาใช้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นแอปที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไว้ทำ wallpaper ไว้ทั้งใน iPhone แล้วก็ iPad Air ห้า ด้วยค่ะ เดี๋ยวปอจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปอยทำเป็น wallpaper ให้ทั้ง iPhone 14 Pro Max iPad mini แล้วก็ iPad Air ห้า เลยนะคะ สำหรับ iPad Air ห้า ลายนี้ปอยชอบมากเลยค่ะ เป็นตุ๊กตารูปน้องแซลลี่นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ